3ตัวที่เราจะบอกว่าเราหมดไฟจริงๆหรือเปล่านะครับก็คืออันแรกก็คือคุณค่าของสิ่งที่เราทำมันลดลงเหมือนแบบเหนื่อยล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ส่งมาผลมาต่อทำให้เราเนี่ยรู้สึกปลีกตัวออกมาจากสิ่งนั้นที่ทำให้เราแบบเหนื่อยล้ามันก็จะยิ่งหายไปเรื่อยๆเนาะสุดท้ายมันก็จะทำให้เราเนี่ยลดคุณค่าในการเป็นตัวเองหรือว่าลดความสามารถมีความคิดที่ลดความสามารถของตัวเองว่าทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย3ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่บอกว่าเรามีภาวะหมดไฟจริงๆหรือเปล่าที่อยากให้น้องๆมีเวลาสักช่วงนึงนะครับสั้นๆสัก5นาที10นาทีในแต่ละวันอย่างเงี้ยให้ self talk เนาะพูดคุยกับตัวเองหน่อยให้กำลังใจตัวเองหน่อยนะครับว่าวันนี้เราทำได้ดีมากแล้วนะแม้ว่ามันจะเกิดเรื่องพลาดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเราผ่านวันนี้ไปได้อะก็เก่งแล้วนะครับก็เก่งมากแล้วพี่จะค่อนข้างเน้นในเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะพี่เชื่อว่าถ้าเราเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะหลายๆอย่างมันก็จะมาเราก็จะแบบยังมีพลังที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อะไรครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกไปว่า self talk เนี่ยลองมาดูซิว่าเราเครียดอะไรเราอะไรยังไงแล้วเราเกิดความรู้สึกยังไงกับสิ่งนั้นลอง self talk ดูหาคำตอบของตัวเองให้ชัด self talk จะเป็นการทำให้คำตอบที่เราอาจจะค้างอยู่มันชัดเจนขึ้นแล้วมันจะทำให้เราเห็นแสงสว่างมากขึ้นเล็กๆนะครับ
อันเนี้ยก็คือหวานจะชอบใช้วิธีการนั่งสมาธิหลายๆครั้งที่พอเราใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วเราลืมตัวเองอ่ะพอการที่กลับมานั่งสมาธิมันเหมือนกับกลับมาเข้าใจตัวเองตระหนักรู้ในตัวเองบ่อยๆว่าเอ้ยตอนเนี้ยฉันเริ่มกดดันตัวเองเกินไปแล้วนะฉันเริ่มเครียดโดยที่ฉันไม่รู้ตัวแล้วนะหรือว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยจริงๆมันไม่ต้องเครียดเลยนี่นะเราไปเครียดคิดมากทำไมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยมันเหมือนเราตระหนักรู้ในตัวเองแล้วก็ดึงสติกลับมาได้ถ้าน้องๆที่รู้สึกว่าเอ้ยการนั่งสมาธิมันแปลกใหม่มากเอาแค่เขียนอย่างที่พี่บอกเลยแบบ self talk ใช่ไหมเขียนออกมาว่าเอ้ยวันเนี้ยเราเกิดความคิดอะไรรู้สึกอะไรเงี้ยกลับมาทบทวนตัวเองบ่อยๆช่วยได้และอย่างที่สองคีย์สำคัญอย่างสื่อคือการรักตัวเองคำนี้ใช่ไหมพี่แต่ก่อนไม่เคยรู้เลยแบบเรามีคุณค่ายังไงด้วยหรอแบบไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าแล้วเราก็จะหาการคุณค่าจากการยอมรับจากคนอื่นต้องดูว่าเอ้ยเขาชมเรานะถึงเราแปลว่ามีค่าหรือเขาชอบเราเรียนเก่งนะเรามีค่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอเรามารู้ว่าเอ้ยจริงๆเราทุกคนอ่ะมีคุณค่าในตัวเองแล้วเราอ่ะก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบเนาะเราผิดพลาดกันได้อย่างตัวหวานมันก็เคยมีช่วงที่ขี้เกียจช่วงที่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดีแค่อยากบอกทุกคนว่าทุกคนอ่ะเราไม่สมบูรณ์แบบเราผิดพลาดกันได้แล้วก็ใจดีกับตัวเองเยอะๆเนาะในช่วงโควิดนี้
พี่ชอบคำว่าใจดีกับตัวเองเยอะๆเนาะเพราะว่าในสังคมเนี้ยมันไม่ได้มีใครที่จะใจดีกับเราได้เท่ากับตัวเองหรอกป่ะ จริงๆ
โอ้โหสุด <chuckles> จริงมาก
นะครับ เนาะ